เอ้าวิวเนี้ยสวยไหมเนี่ยเห็นอย่างนี้เลย มีรั้วให้มีน้ำให้มีไฟให้ บรรยากาศอย่างนี้เลยโฉนดคุดแดง สามแสนเก้า สามแสนเก้า ต่อไร่อยู่ที่เลาขวัญกาญจนบุรีนี่ติดถนนลาดยางด้วยข้างหน้าอ้าววิวสวยๆเลยเหลือไม่กี่แปลงแล้วครับ สามแสนเก้า เป็นแปลงของพี่โอฬารแกเบอร์แกเนี่ยนะจดไว้นะแล้วลองโทรมาหาดูนะครับคุ้มค่าอยู่เลาขวัญกาญจนบุรีโฉนดคุดแดงหนึ่งไร่ สามแสนเก้า อ่าเบอร์พี่แก ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เก้า สี่ ห้า ห้า สอง สี่ อีกรอบนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เก้า สี่ ห้า ห้า สอง สี่ การันตีได้ว่าพี่เขาไม่โกงโอ้สวยงามมากโอ้ดีให้ดูบรรยากาศเพื่อนบ้านรอบด้านนี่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 ช้าอดหมดเหมือนเดิมนะครับอ้าวน้ำไม่ท่วมด้วยนะสูงกว่าระดับน้ำทะเลนี่แปดสิบแปดเมตรอ่าภูเขารอบด้านชุมชนรอบด้านเลยมันสบายใจได้นะครับอยู่ใกล้ๆวัดหนองไก่เหลืองลองจับพิกัดดูแต่ทางที่ดีที่สุดโทรหาพี่โอฬารกันเลยนัดจะมาดูเลยนะครับถือว่าคุ้มค่าอีกหนึ่งแปลงเพื่อนบ้านนี่โอ้โหเพียบนะครับไม่ต้องกลัวตรงนั้นของกินของซื้อของใช้เพียบเลยนะครับอ่ะฝากไว้ด้วยแล้วกันแปลงนี้พูดใหม่กันพลาด หนึ่งไร่สามแสนเก้าอำ